ของบ้าน เอ เอฟ กันอีกคนนะคะ Kacha เราพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะ ต้องบอกเลยว่าทรงผมเนี่ยแนวแนว
สุดยอด
Set Up Westwood Studio ถ่ายทำ เอ็ม วี แค่ของเลียนแบบ ซิงเกิลล่าสุดแบบเศร้าๆของคชานนทนันท์หนุ่มหน้าใสดีกรีรองแชมป์จาก True AF แปด ท่ามกลางแรงเชียร์จากแฟนๆ ที่ลุ้นตัวโก่งให้คชาแสดงอารมณ์ซึ้งๆ ตั้งแต่ฉากเต้นรำจนถึงฉากเลิฟซีนค่ะ
วันนี้มาถึงแต่เช้าเลยมาถึงตั้งแต่หกโมงเช้าก็ มาเจอนางเอก เอ็ม วี ครั้งแรก ก็ได้เข้าฉากกันครั้งแรกอยากจะบอกว่าผมรู้สึกเกรงมาก น้องเขาเล่นได้ดีมากแต่ผมแบบเอ๊ะทำไมยังดูเก้ๆกังๆเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวของ เอ็ม วี ใช่ไหมครับก็จะเป็นการที่ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแอบรักเพื่อน แล้วเพื่อนคนนั้นก็กำลังจะไป เขาเรียกว่าไปออดิชั่นแล้วก็ไปเป็นอ่าไปเป็น โรมิโอตัวปลอมให้เขาแต่สุดท้ายเขาก็มีโรมิโอตัวจริงของเขาอยู่แล้วเพลงเพลงนี้ Kacha ก็มีส่วนร่วมในการ ช่วย แบบออกความเห็นให้พี่แม็กว่าเอ้ยเราอยากได้เพลงเพลงเศร้าเราอยากได้เพลงออกให้เนื้อหาประมาณนี้ดีไหมความจริงแนวนี้ก็เป็นแนวที่ Kacha ถนัดอยู่แล้วครับเพราะ Kacha เป็นคนที่ชอบฟังฟังเพลงช้าแล้วก็คิดว่า น้ำเสียงของ Kacha เนี่ยน่าจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงช้าออกมาได้ดี ก็คิดว่าแนวนี้น่าจะเป็นแนวที่ถนัดแต่ทำแนวอื่นได้อีกหรือเปล่าอันนี้ต้องลองดูนะ
เพลงนี้ปล่อยมา สอง สัปดาห์ ทะยานขึ้นชาร์ตคลื่นซีดเป็นที่เรียบร้อย แล้วที่เร็วๆนี้นะคะ หนุ่มคชาก็ยังจะมีงานโฆษณาเกรียนเกรียนมาให้ติดตามกันด้วยค่ะ
เป็นโฆษณาของผลิตภัณฑ์ ซี พี หนึ่งตัว อยากจะบอกว่าทุกๆคนอยากจะเห็น Kacha ในมุมนี้เหมือนกันเอออยากจะเห็น Kacha ในมุมที่แบบมีอยู่ในโฆษณาตัวนี้และอยากจะบอกว่าการถ่ายทำวันนั้นสนุกมาก และอยากจะบอกว่า Kacha เกรียนมากวันนั้น
เราใส่ที่เราหลายคนครับ
มีคู่หูของผมอีกหนึ่งคนครับผมอยากจะบอกว่าเกรียนไม่แพ้กัน proudly present มากเพราะเกรียนเต็มที่จริงๆสนุกครับ
ฝากไว้ทั้ง เอ็ม วี แค่ของเลียนแบบและโฆษณาที่เจ้าตัวพรีเซนต์สุดๆ โอ้เร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ
โอเคพร้อมแล้วครับ ห้าสี่สาม
เดี๋ยวจะรอดูว่าเกรียนจริงไหมอืม
อืมแฟนคลับเยอะจริงๆนะคนนี้แบบว่ามาทิโก้ทีนี่สมมติคนเยอะเนี่ยเดาเลย
อ่า ค่ะ
Kacha มา
เหรอ
ใช่แบบว่ามีวันหนึ่งเพิ่งมาจัดใช่ไหมคะข้างล่างแบบเต็มเอียดแบบสุดๆไม่ใช่
อืม ค่ะ อ่าฮะ
Kacha ทำไม่ได้นะ
อืมนะ
เออ ค่ะดูกันที่ข่าวต่อไป